เพิ่งมาดูมาแฟชั่นวันไหน แฟชั่นไอแลนด์อาทิตย์หน้าครับ เจอเดี๋ยวรอเจอที่เซ็นทรัลเวสเกต อ่านี่แหละเนี่ยเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี่แหละครับสี่ที่ห้านี่แหละ ก็เดี๋ยวจะไปประมาณวันอาทิตย์แล้วกัน นะครับ แฟชั่นไอเข้ามากันกันก่อนมันจะดึกเนาะค่อยคุยกันแล้วกัน บ้านสวยมากขอบคุณนะครับ บ้านหลังน้อยของอาจารย์ อ่ะ ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอย่าเพิ่งท่องนะครับ ปริตวานะเมตังสเมตาปะทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคีริสีขาราตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหาวัตุมิเขเตภุมาจยันตุเทวาชราธาราวิสเมยคาคันธปนาคาติสันตาสันติเกยัง มุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรยมทันตาธัมมัสสวนการโรยมทันตาธัมมัสสวนการโรยมทันตาตั้งนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามนะครับ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์ แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจน วงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจาก ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทินนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุ สาธุ สาธุ อธิษฐานเอาครับ ไม่ละบ่
อันเลขฝาโลงยายสี่ศูนย์แปด
ไปนะครับวันนี้อ่านะใครที่มาสำนักอาจารย์จะรู้จักนะปูร้านก๋วยเตี๋ยว ที่แกขายก๋วยเตี๋ยวให้อาจารย์พอดีว่าคุณแม่ของน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแกเสียชีวิตเมื่อกี้นะครับ เลขฝาโลงคุณแม่ก็คือสี่ศูนย์แปด อ่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหมเลขฝาโลง แม่นาปูคือสี่ศูนย์แปดซึ่งตรงกับเลขธูปปู่ของเราอุ้ยขนลุกครับ ขนลุกก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณยายดานะครับ แม่ของ อันน้าปูนำนะครับ นี่บรรยากาศหน้าบ้านวันนี้ฝนตกครับเดี๋ยวเราดู หน้าบ้าน วันนี้เจอลายจริงแล้วพี่สุชาดาบอก ตอนนี้มีเว็บบ้าอะไรมาก่อกวนเรานี่ ครับอ่าโอเคอ่ะแคปทูบนะครับ มันหมดหรือยังไอ้พวกนี้ มีพี่บอกว่าว่าจะไปบูชาปู่เวทกับซื้อน้ำปลาร้าวันศุกร์หยุดเลยบอกเห็นอาจารย์จ้อย อาจารย์น่าจะเดินทาง ไปกทม กำลังคิดว่าจะไปวันศุกร์หรือวันวันเสาร์นี่แหละ อย่าไปหาเปิดเผยเขาเทียน แจ้งจับข่อยอ่ะ ออบล็อกหมดเลยนี่นี่นี่มันมาเรื่อยๆแต่ก็พยายามไล่บล็อกอยู่ครับ ไปปักหมุดให้มันเยก โอ้ยไปกดพีดครับไปปักหมุดให้มัน ตายข่อยก็เลยปักหมุดผิดชีวิตเปลี่ยน
ปล่อยเลยนะครับผมบล็อกไม่หมดหรอกเพราะว่ามันมากวนนะครับ ครับปล่อยมันเลย มันเสียสมาธิด้วยแหละ แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์สองถูกต้อง คนที่บอกว่าแปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์สองถูกต้องเพราะว่าเราซื้อแปดศูนย์ศูนย์เราก็ต้องซื้อแปดศูนย์สองด้วยเพราะว่าศูนย์มันสองตัวไง ใช่ไหมอ่า พวกมันกวนอแบบ แบบเต็มเลย กันต้องสี่ทุ่มแล้วขอบคุณทุกคนที่แบบยังอยู่ด้วยกันไม่หนีออกไปก่อนนะครับ เนี่ยดูเลขชุดนี้ด้วย แต่ออมสินนี่เข้าทุกงวดอยู่แล้วอย่าลืม เนี่ยชุดนี้ด้วย พระรามสองน่าจะวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ วันเสาร์อาทิตย์นี่แหละพี่บรรจง ไม่ตำหนักไม่ปิดครับพี่ไอศครีมตำหนักไม่ปิดมีลูกน้องอีกทีมหนึ่งรับรับช่วงอยู่ครับ ก็จะไปกรุงเทพนู่นแหละเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยที่จะถึงใช่ไหมเนี่ยที่จะถึงเนี่ยไปแล้วก็เดี๋ยวโพสต์ลงเพจว่าไปตรงนั้นตรงนี้เจอกันก็จะมีหลักๆเลยแฟชั่นไอแลนด์ เซ็นทรัลพระรามสองเวสเกตหลักกะ ลังฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณเนี่ยแหละ ก็อีว่าเป็นบ้าย่างซะบ่ อืม ดูพวกนี้